ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วนพื้นที่สีแดง ยี่สิบ จังหวัด ฝนตกหนักมากวันนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ กับวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันจันทร์ จนถึง หกนาฬิกาของวันอังคาร บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครนายก และปราจีนบุรี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ